ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile ตอนนี้ก็น่าจะ confirm ได้แล้วว่าตัวละครอัสตาร่างปีศาจจะเข้ามาในวันที่ สิบสอง เพราะทางเพจหลักหรือว่าเพจ Official ของเกมเนี่ยได้ทำการโพสต์ภาพ spoil ให้เราได้เห็นกันเลยนั่นเองนะครับผมว่าตัวละครตัวอะไรจะเข้ามาไม่ต้องเดาดูแค่รูปผ่านเงาเนี่ยเราก็น่าจะรู้กันแล้วว่ายังไงก็ต้องเป็นตัวละครอัสตาร่างปีศาจอย่างแน่นอน เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาไกด์แนวทางการจัดทีมของตัวละครอัสตาร่างปีศาจหลังจากคลิปที่แล้วเราพาไปดูแล้วนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้ก่อนราชินีแม่มดจะเข้าเราควรจะเล่นเป็นสายอะไร และผมก็เชื่อว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่สุ่มตัวละครอัสตาเข้าทีม คงไม่เอามาเล่นเป็นสายแท้งยืนรับ damage หรือว่ายืนคอย buff เพื่อนแบบตัวละครมาอย่างแน่นอนนะ น่าจะอยากให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมี damage แรงๆนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาไกด์แนวทางการจัดทีมว่าเราควรจะเล่นทีมไหนถ้าเจ้าตัวละครอัสตาร่างปีศาจเข้ามา จะไปเล่นเป็นทีมแดงล้วนหรือว่าจะไปเล่นเป็นทีม full damage ดีเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมา test ให้หมดเลยนะครับผมว่ามันมีทีมไหนที่ตัวละครอัสตาร่างปีศาจสามารถนำไปเล่นได้บ้างนะครับแต่ว่าในดีเซิร์ฟเวอร์ Japan ของผมเนี่ยตัวละครอาจจะค่อนข้างน้อยก็อาจจะมีข้อจำกัดในการจัดทีม test ให้ดูบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยละกัน ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถ add ไลน์ at elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูการจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวผมขอให้ดู status ของเจ้าตัวละครอัสตาร่างปีศาจที่เราจะใช้ test ในคลิปนี้กันก่อนแล้วกัน ค่าพลังจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ตัวละครอัสตาของผมเนี่ยจะบิวเป็นสาย เอ ที เค นั่นเองนะครับ จะมี เอ ที เค อยู่ที่ สามหมื่น เชื่อว่าถ้าเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยมาทุกคนน่าจะทำได้มากกว่านี้กันอยู่แล้ว ส่วนอัตราคริอยู่ที่ หกสิบ แล้วก็ cri damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง การ์ดเราจะไม่ใช้เป็นการ์ดประจำตัวนะครับ เราจะใช้เป็นการ์ดความมืดอันนี้ในการเพิ่มพลังโจมตี ผมมี หนึ่ง ดาวนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีไปที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วน level skill เนี่ยเราจะอัพเป็น skill ที่ สอง และก็ skill พิเศษ แต่ถ้าเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยมาแล้วนะครับ ถ้าเราทำการอัพสอง skill ก่อนหน้านั้นตันไปแล้วเนี่ยก็อัพ skill หนึ่งด้วยละกัน เพราะ skill หนึ่งตีธรรมดามันตีแรงมากๆนะสำหรับตัวละครอัสตาแล้วก็มาดูกันที่ทีมแรกแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นทีมที่ตัวละครอัสตาเนี่ยทำ damage ได้แรงนะครับก็เอาทุกตัวละครเนี่ยมา buff ให้ตัวละครอัสตานั่นเองนะ ตัวละครที่ผมจะนำมาใช้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวละครอย่างฟิลเราในการเอามา buff ความไวแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ในตำแหน่งของฟิลเราเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครอย่างแวนเจนก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวละครตัวที่สองเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวละครโลตัสนั่นเองนะ ตรงนี้ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นตัวละครยูโน่ร่างชุดว่ายน้ำก็ได้เหมือนกัน มีความสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยหมดสภาพได้เหมือนกันนะส่วนตัวละครในตำแหน่งที่สามเนี่ยก็จะเป็นตัวละครในการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด ตรงนี้เราสามารถใช้เป็นตัวละครคุณครูชาลอตก็ได้ เพราะคุณครูชาลอตจะมี skill ที่ สอง ในการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ เพิ่มได้สูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอัพ skill ขึ้นเลเวลห้า แต่ในตำแหน่งของครูชาลอตเนี่ยถ้าใครมีเป็นตัวละครอย่างเซลลี่สามารถใช้แทนได้เหมือนกันนะครับ เพราะเซลลี่เนี่ย skill พิเศษก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเพิ่มความเสียหาย critical ด้วยอีก สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้แทนกันได้ หรือถ้าไม่มีจะไปใช้เป็นตัวละครอย่างโกดก็ได้นะ โกดจะได้ทางการเพิ่มเจาะเกราะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน หรือถ้ามันไม่มีจริงเนี่ยก็สามารถใช้เป็นตัวละครอย่างคุณปู่จิปโซ่แทนได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามีความสามารถในการใช้ skill พิเศษแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาลองเจอกับทีมนี้ดีกว่า พวกเขาตั้งเป็นทีมเขียวล้วนถึงสามตัวนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งซ่อนเอาไว้ แล้วก็ชื่อของเขาเนี่ยลงท้ายด้วย ที เอช ด้วยไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองสู้กันดูตัวที่เขาซ่อนเอาไว้เนี่ยเขาซ่อนเป็นวาลทอสนั่นเองนะครับ เป็นเขียวล้วนนะเขาก็จะได้โล่จาก skill ของเจ้าตัวละครชาร์ลอตนั่นเองนะครับ ถ้าเล่นเขียวล้วนแล้วก็จะได้โล่ทั้งทีม ก็เดี๋ยวมาดูว่าตัวละครอัสตาจะปั่นโล่เข้าหรือเปล่า ตัวนี้ก็ทำการเร่ง speed มาก่อนนะครับผมเร่ง speed เสร็จแล้วตัวละครชาร์ลอตก็ใช้ skill ที่สองไปเลย เป็นฝั่งตรงข้ามได้ skill ต่อนะครับเขาขยายระยะเวลาของ barrier แล้วก็เพิ่ม buff ต่างๆ วาลทอสก็เร่ง turn มานะ ตอนนี้ก็ถึง turn ของเราบ้างนะครับ ตัวละครโลตัส skill ulti ไปเลยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยหมดสภาพ แล้วฟ้าหน้าเผามาก็เจ็บๆเลยครับผมทีมเรา และยูโน่ก็ skill ulti ต่อนะ เรียกว่าเขาแรงมากๆ เดี๋ยวมาดูเรากันบ้างนะครับ ติดโล่มาดูกันว่าจะปั่นเข้าหรือเปล่านะครับผมก็ buff ที่ตัวละครอัสตามีอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็จะมี buff ในการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ buff จากการ์ดเซลลี่นะครับผมเพิ่มพลังไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังโจมตีนะ แล้วก็มี buff อัตรา critical ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราปั่นใส่ตัวละครฝั่งตรงข้ามที่เป็นสายสีเขียวล้วนแล้วก็เป็นทีมแพ้ทาง มาดูกันว่าจะปั่นเข้าจะปั่นทะลุโล่หรือเปล่า ปั่นไปเลยครับอัสตาปั่นไป สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ทะลุโล่แต่ว่าโล่ก็แตกเกือบตายกันไปหลายตัว ตรงนี้ก็เป็นคิวของเราต่อนะครับผมฟิลเราทำการ buff ต่อเลยนะครับ อ่าแต่ว่าชาร์ลอตดันล่วงซะได้นะครับผม โอเค แต่ว่า turn มันก็ลัดมาถึงตัวละครอย่างอัสตาพอดี เพราะงั้นเราก็จะเก็บตัว damage ของเขาไปก่อนเลยละกันนะฟาน่า ทีมเขาถ้าไม่มีฟาน่าก็เป็นเพียงแค่กระสอบทรายเท่านั้นตอนนี้ แต่ว่าอัสตาเหลือตัวเดียวแล้วหนึ่งต่อสามมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ขอเตือนฝั่งตรงข้ามก่อนแล้วกันนะครับ อย่าทำให้เราเข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์กันแล้วกัน ไม่งั้นได้เจ็บกันแน่นอน ใส่ skill มารัวๆเลยนะครับ แต่ว่าโชคดีที่เรายังไม่เข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์นะ เพราะถ้าเข้าสู่สถานะนั้นเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าตัวละครตัวนี้จะปั่นแรงกว่านี้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็ปั่นไปก่อนเลยแล้วกันปั่นอีกรอบหนึ่ง damage แสนหกวอลทอสก็ล่วงไปอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้น่าจะตีธรรมดาก็น่าจะตายกันเลี้ยงตัวได้เลยครับ สับไปครับผม ยูโน่ก็น่าจะ bye bye แล้วแหละครับ ปั่นไปเลย เรียบร้อย เราก็มาดู damage กันสักหน่อยแล้วกัน ตัวละครอัสตาทำ damage รวมไปได้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กับทีมสาย burst damage ชุดนี้ ซึ่งทีมชุดนี้มันก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับผมตรงที่มันจะไปแพ้ทีมที่เขาใส่ตัวละครอย่างมาเข้ามานะ เพราะถ้าเขามีมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาตัวละครโลตัสในการทำให้ฝั่งตรงข้ามติดหมดสภาพได้ ก็ถ้าไปเจอกับทีมที่มีมาเนี่ยโอกาสแพ้สูงมากๆ ถ้าเราเล่นทีมนี้ เดี๋ยวเราลองเอาทีมนี้เนี่ยไปเจอกับทีมที่ไม่ใช่ทีมเขียวล้วนนะครับ เป็นทีมที่มีจูเลียสโนเอลอัสตาปีศาจและก็ลาเดส เริ่มมาก็แน่นอนว่าต้องเป็นทีมเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วเพราะฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใส่ตัว buff speed มาเลยสักตัว ทำการ buff ไปครับผมและอัสตาได้ buff อัตราคีมาด้วยนะจากนั้นชาลอตก็ step เดิมเลยครับผมใช้ skill สองในการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด โลตัสก็ใช้ skill พิเศษไปเลยในการทำให้ฝั่งตรงข้ามบางลง ทีนี้อัสตาของเราก็จะได้ปั่นแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะปั่นไปอยู่ที่เท่าไหร่และฝั่งตรงข้ามจะหายกันเลยหรือเปล่ากับทีมตรงข้ามที่ไม่ใช่ทีมแดงล้วน skill สองปั่นไปเลยครับผมปั่นไป สองแสนแปดหมื่น ล่วงไปถึงสองตัวเลยนั่นเองนะครับผมและจูเลียน ulti ใส่ใครจูเลียน ulti ใส่แอสตาซะงั้นนะครับดันไม่ได้โชว์ใน turn ที่สองเลยนะแต่ว่าเราก็ไปทำให้อัสตาฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะ anti เวทมนต์ซะได้นะครับดีนะครับที่เขาปาดมาเบานะหรือว่าอัสตาฝั่งตรงข้ามเขาจะเล่นเป็น full tank แล้วไม่มีการ์ดหรือเปล่าก็เลยปั่นเบาขนาดนี้ ตอนนี้ก็ตีธรรมดาก็น่าจะตายแล้วครับ เดี๋ยวเราอัสตาเราหาย stun ก่อนแล้วกันนะ ก็ buff ต่อครับผม ลาเดเขากลางโล่เป็นที่เรียบร้อย คืออัสตาเนี่ยจะไม่ชอบตัวละครที่กลางโล่ใส่ตอนที่ยังไม่มีราชินีแม่มดนะ เพราะมันจะลบโล่ได้ยากมากๆเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะจูเลียสเขาเล่นตีอัสตาเราจนเข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์แบบนี้ ก็บอกได้เลยว่าสบายๆแล้วแหละครับ ต่อให้มีโล่จักรพรรดิเวทมนต์ก็ไม่น่าจะรอดจากอัสตานะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ออก skill หรือเปล่าเพราะโดนตีลด turn รัวๆเลยนะครับ เลือดเหลือปิ่มๆเท่านั้น ขอแค่ได้ปาดทีเดียวเถอะจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียส ยังอยู่ครับผมอัสตาเราไล่สับไป เจ็ดหมื่นนะครับผมเคาน์เตอร์ไปโคตรแรงเลยนะ แล้วตรงนี้ตีธรรมดาไปครับ เราใช้อัสตาปิดแบบหล่อๆนะครับผมสาย damage ล้วนแล้วก็เข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์มาดูกันว่า damage ปาดสุดท้ายจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ลืมไปว่าเราดูไม่ได้นี่หว่าเพราะปาดเสร็จมันก็ตายเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดู damage รวมเอาเลยกัน damage รวมทำไปได้ที่ ห้าแสนนะครับผมก็ถือว่ายังแรงอยู่ดี ต่อไปเราก็มาดูกันที่ทีมแดงล้วนกันบ้าง ก็ถ้าเราจะเล่นทีมแดงล้วนยังไงก็ต้องมีตัวละครอย่างยูโน่ร่างหน่วยรุ่งอรุณสีทองตัวนี้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยอย่าไปเล่นเลยนะครับผมสำหรับทีมแดงล้วนเพราะตัวละครยูโน่มันจะได้ประโยชน์มากๆเวลาเล่นทีมแดงล้วนตรงที่มันจะไวที่สุดในเกม และถ้าเราไม่มีตัวละครยูโน่แล้วไปเล่นทีมแดงล้วนเนี่ยอัสตาก็จะไม่ได้รับ buff ในการเป็นอมตะอยู่ดีนะครับเพราะตัวละครอัสตาจะเป็นอมตะได้ก็ต่อเมื่อมีราชินีแม่มด ราชินีแม่มดมันจะมี skill ที่ถ้าเราเล่นทีมแดงล้วนมันจะทำให้สาย defender เนี่ยเป็นอมตะได้ถ้าค่า พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นถ้าจะเล่นทีมแดงล้วนตอนนี้ก็ต้องมีเพียงแค่ตัวละครยูโน่เท่านั้นนะครับผมถ้าไม่มีเนี่ยอย่าไปเล่นเลยนะครับมันไม่คุ้มนะก็ถ้ามียูโน่แล้วเนี่ยตัวละครอีกสองตัวที่เราจะใส่ไปตัวแรกก็จะเป็นตัว damage นะครับตรงนี้จะใส่เป็นโนเอลหรือว่ารุ่นพี่ชามี่ในซีซั่นที่สี่ก็ได้ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมจะใส่เป็นตัวละคร buff speed นั่นเองนะครับก็จริงๆเนี่ยในตำแหน่งของตัวละครโนเอลเราจะสามารถใส่เป็นตัวละครอย่างเซลลี่ในการเอามา boost damage ก็ได้เหมือนกันนะเอาเล่นแบบทีมประมาณคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่า damage อาจจะไม่เท่ากันนะแต่ถ้าเรามาเล่นเป็นทีมแบบนี้เนี่ยตัวละครที่จะเป็น damage หลักก็จะเป็นโนเอลนะครับส่วนตัวละครอัสตาเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร damage ในการปั่นคอยเก็บซากเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของทีมนี้กันว่าจะเล่นประมาณไหนนะครับผมก็เริ่มมาแล้วก็จะได้ทำการเลือกใบก่อนเลยนะตัวนี้ผมจะใบไปที่ตัวละครจูเลียสแล้วกันเพราะเขาได้ออก turn ไวที่สุดของฝั่งตรงข้ามให้เขาใช้ skill ไม่ได้ไปครับต่อไปฟิลเราก็ทำการ ulti เหมือนเดิมนะครับผมในการเร่งความไว จากนั้นโนเอลก็โยนลูกบอลไปเลยครับ โยนไปตู้มนะครับผม สองแสนนะเลือดฝั่งตรงข้ามก็จะเหลือคนละปิ่มๆนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอัสตาเราก็จะไปทำการปั่นเพื่อปิดงานนั่นเองนะครับต่อให้ไม่มีตัว buff damage ตัวปั่นเก็บซากมันก็ยังทำได้แรงอยู่ดี combo มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ damage อัสตาอาจจะไม่ได้หวือหวาสะใจเหมือนกับทีมเมื่อกี้นะเพราะทีมเมื่อกี้มันโยน buff ทุกอย่างไปใส่อัสตาหมดเลยแต่ว่าทีมนี้เนี่ยอัสตามันจะกลายเป็นเหมือนตัวแท้งแล้วก็เป็นตัวทำ damage รองๆนั่นเองนะ ตรงนี้ก็ใบไปครับผมใบติดด้วยนะ โนเอลก็ตีธรรมดาไปครับเหลือจูเลียสเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นตอนนี้ อัสตาก็ปาดไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะเรียบร้อยมาดู damage กันนะครับผมว่าตัวละครอัสตาทำ damage ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะทำไปได้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage หลักจะเป็นที่ตัวละครโนเอลก็ทีมแดงล้วนถ้าจะเล่นตอนนี้ผมก็อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่แต่ว่าก็เล่นได้อยู่นะเพราะว่าในวันที่สองเนี่ยมันจะมีสนามประลองกิจกรรมที่จะมีการแบนตัวละครสาย healer แล้วก็ตัวละครสาย support เพราะงั้นถ้าเราจะเอาตัวละครอัสตาไปเล่นเป็นทีมแดงล้วนเนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันโดยแค่เราเนี่ยทำการเอาตัวละครฟิลเราออกเพราะเป็นสาย support เล่นไม่ได้แล้วก็ถอดออกไปเลยนะแล้วก็ใส่ตัวละครอย่างชาลอตเข้ามานั่นเองนะครับก็จะสามารถเล่นเป็นทีมแดงล้วนแล้วก็ทำ combo ใบสองตัวได้นะซึ่งผมคิดว่าทีมนี้ก็น่าจะป่วนมากๆเลยนะครับสำหรับในโหมดสนามประลองกิจกรรมก็เดี๋ยวรอมันเข้ามานะครับไอ้โหมดนั้นนะเดี๋ยวผมจะลองเอาทีมชุดนี้เนี่ยไป test ให้ดูอีกทีว่ามันเล่นได้ประมาณไหนต่อไปอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจก็จะเป็นทีมคู่หูวอลทอสแล้วก็ฟิลเรานั่นเองนะครับหรือว่าทีมรถแห่ของเรานะจะเป็นสองตัวละครที่เอาไว้เร่งความเร็วแล้วก็เร่ง turn ให้ทีมเราเปิดก่อนฝั่งตรงข้ามทีมนี้อย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าข้อดีก็คือถ้าเราปิดฝั่งตรงข้ามได้เราก็ชนะส่วนข้อเสียเนี่ยถ้าเราปิดฝั่งตรงข้ามไม่ได้แล้วโดนฝั่งตรงข้ามสวนมาเนี่ยเราก็จะแพ้แต่ถ้าเราใส่ตัวละครอัสตาร่างปีศาจเข้ามาอัสตาร่างปีศาจถ้าใช้ skill ที่สองจะมีการเพิ่มพลังป้องกันถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเรามีการ์ด skill ด้วยเนี่ยจะเป็นการเพิ่มป้องกันแบบสมบูรณ์แบบอีกจะทำให้การโจมตีที่โจมตีกลับมาเนี่ยติดบล็อกนะก็จะทำให้ทีมนี้นะครับผมถึกขึ้นแล้วก็มีโอกาสในการยื้อหรือว่าสวนกลับฝั่งตรงข้ามได้ในกรณีที่เราปิดฝั่งตรงข้ามได้ไม่หมดก็ถือเป็นหนึ่งทีมที่ดีมากๆเลยนะสำหรับทีมชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูการเล่นกันนะครับเราก็จะเล่นกับทีมเดิมแล้วกันเริ่มมาเราก็จะได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับวอลทอสเร่ง turn ไปนะ ฟิลเราก็เร่ง speed ต่อในทันที ตรงนี้อัสตาได้รับ buff cri ด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะฆ่าไปที่ตัวละครจูเลียสแล้วกันนะเพราะมันตายเกิดได้น่ารำคาญ จากนั้นก็ skill สองไปต่ออัสตาครับ โนเอลหายไปแล้วนะทีนี้ตัวละครอัสตาก็ทำการใช้ skill สองในการเก็บงานไปครับผม ปั่นไปเสร็จเนี่ยทีมเราก็จะได้ทั้ง buff ในการเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็ buff ในการเพิ่มป้องกันอย่างสมบูรณ์นะต่อให้ฝั่งตรงข้ามสวนมายังไงทีมเราก็ไม่ตายอยู่แล้ว ตอนนี้ก็รีบเก็บอัสตาไปก่อนครับผม ปาดไปเลยครับให้เหลือแต่ตัวละครลาเดสตัวเดียวก็พอ buff ไปครับผมเพราะฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ออก turn เลยนะมีเพียงแค่ลาเดสได้กางโล่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็ตีธรรมดามาไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขามีโล่ไงปัญหาตอนนี้อัสตาเรายังไม่เข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์ก็เลยยังลบโล่ไม่ได้ งั้นจูเลียสลบให้แล้วกันนะก็เรียบร้อยหายปั่นต่อครับผม ปั่นไปสี่หมื่นเกือบตายเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ตายเหลือไว้ทำไมนิดหน่อยเนี่ย ค่อยๆลุมตีธรรมดาไปครับเรียบร้อยมาดู damage กันนะ damage รอบนี้จูเลียสทำไปที่ สามแสนห้าหมื่น ส่วนตัวละครอัสตาเนี่ยก็ทำไปได้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปไกด์ในการมาจัดทีมของตัวละครอัสตาร่างปีศาจก่อนที่ราชินีแม่มดจะเข้าเป็นหนึ่งตัวละครที่ยืดหยุ่นมากๆสามารถจัดไปได้กับหลายทีมเลยนะด้วยความที่มันมาเป็นสายแท้งนะครับทีมไหนขาดตำแหน่งแท้งเนี่ยสามารถใส่ตัวละครตัวนี้เข้าไปได้หมดเลยนะครับส่วนสามทีมที่ผมนำมาแนะนำเนี่ยก็น่าจะเป็นสามทีมที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เอาเป็นว่าถ้าตัวละครอัสตาเข้ามาทุกคนมีแผนจะเอามันไปเล่นในทีมไหนหรือว่าเล่นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันเอาไว้ได้เลยนะครับเผื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เขาจะได้ไอเดียนอกจากทีมที่ผมนำมาแนะนำในคลิปนี้ในการเอาไปจัดทีมต่อยอดต่อๆไปคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ